เคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ artwork ตัวละครด้านหลังนี้ก็ทำแบบดีมากเลยนะ ดูดิคือทำดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับ การผจญภัยนะครับเป็นผจญภัยตามเนื้อเรื่องที่ตัวเกมกำหนดนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นเรือนะคือออกแบบดีไซน์ตัวละครดูดิคือดูดีนะครับนะ การเล่นก็อยู่ด้านขวาล่างเลยนะครับผมสีแดงตัวนี้เนาะ อันนี้จะเป็นรูปแบบการต่อสู้นะครับตัวละครนะตอนนี้ที่เรามีก็มีลูฟี่นะครับมีนามินะครับมีอุซอฟนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวมันจะเป็นตัวละครที่มีธาตุที่แตกต่างกันไปอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ น่าจะมีเกี่ยวกับการแพ้ธาตุชนะธาตุอยู่แล้วแน่นอนนะครับแบบนี้นะกดดูได้ไหมเนี่ย อันนี้มันออกมาเฉยๆนะครับกดโซ่เลยด้านขวาล่างนะครับสีแดงตรงนี้นะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดแบบช้าๆก่อนอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีนะถามผมว่าภาพกราฟิกอะไรดูดีไหม ส่วนตัวถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เกมที่เป็นเกมจากอนิเมะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบนี้โอ้ my god นะครับ skill แบบดูดีมากนะครับ skill แบบบลักกังเลย <laughs> skill แน่เหรอ skill แบบอลังการเว่อร์เลยนะครับนะ อันนี้ก็เลเวล3นะครับเดี๋ยวเราลุยต่อ คือเป็นตัวเกมเหมือน idle เหมือนกันนะผสม idle เพราะว่ามีเกี่ยวกับการฟาร์มพวกทรัพยากร auto
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ชิวๆนะครับ ชิวๆกันไปมีคูณ3แล้วถ้ามีคูณ4นี่แบบโอ้ my god นะครับแบบรวดเร็วนะเรียบร้อยครับ อันนี้ 1-5 แล้วนะเดี๋ยวเราจะเล่นให้จบไอตัวด่านที่1 chapter ที่1เลยนะครับไม่รู้ว่ามีถึง 1-8 หรือว่ามีถึง 1-12 นะ นี่มาแล้วนะครับคูมะแบบจะเต็มนะจะสู้ได้หรือเปล่าเรายังไม่ได้ทำการอัปเกรดแม่งมาถึงใช้ skill เลยว่ะท่านผู้ชม ตูมเข้าไป โอ้โห นี่ครับซันจิมาครับ นี่ซันจิมาสู้ด้วยนะ เฮ้ยแต่ skill มันเท่นะตอนใช้ skill จะเป็น cutscene แบบเนี้ยโอ้โหซันจิจัดไป1กระบวนท่าเรียบร้อยไปเลย ผ่านแล้วนะครับ 1-6 นะ ตอนนี้ก็เลเวล4แล้วด้วยนะครับนะ โอเค น่าจะมีเมนูใหม่ๆปลดล็อกนะครับกด next ไปก่อนนะ ด้านขวาล่างนะครับเพื่อทำการไปในด่านต่อไปนะครับ นะ อันนี้มันจะมาอีกด่านหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับก็คือเราจะสู้กันบนเรือนะ 2-1 อะไรแบบนี้นะครับนะ ลองทำการต่อสู้หน่อย ตัวละคร ก็เซตไว้แล้วนะครับแต่ทำไมตัวคู่ต่อสู้มันยังไม่ลงมานะครับเรากลับมา หน้าเมนูตัวนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะมาด้านขวานะครับที่เป็นรูปแก้วตัวนี้นะขวาล่างนะครับอันนี้จะเป็นตัวละครนะ คือต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้เขาออกแบบตัว artwork ตัวละครที่เป็นแบบเนี้ย คือสวยมากนะแล้วไม่ใช่สวยแค่ตรงนี้นะครับตอนที่เราไปเล่นก็สวยนะพวกนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เป็นตัวละครระดับ SR นะ สามารถทำการอัปเกรดได้ นะครับอัปเกรดเลเวล อัพไปได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ไหมนี่ใช่เลยนะครับ ลูฟี่เป็นระดับ R เองซอฟระดับ SR ทำไมไม่ให้ลูฟี่ระดับ S มาวะ ให้ลูฟี่แบบไก่กามากเลยนะครับ เนี่ยใส่อุปกรณ์ไป เนี่ยลูฟี่นะครับ อัพตัวอื่นไปแบบเลเวลสูงๆแล้วนะครับ ลูฟี่เราก็อย่าให้น้อยหน้านะครับอัพนำชาวบ้านชาวช่องเขาไปหน่อย แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวต้องรอปลดล็อกนะครับด้านซ้ายล่างตรงแคมป์ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่ คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครในเกมนะก็แบ่งเป็นธาตุเลยนะครับ น่าจะแบ่งเป็นสายนะครับอันนี้ RS มาตคีนั่นเองนะครับผมฟินิกนะ มีหลายตัวเลยนะแต่ว่ามันแหลกๆหน่อยนะครับพอดีเครื่องผมมันไม่ค่อยไหวละ นี่มาในคุกกี้นะครับ คุกกี้หรือบิสกิตว่าบิสกิตนะครับ นี่คือตัวละครอุ้ยนี่คิซารุนะครับตัวเทพนะ คุณตีนนาคนะครับผมสำหรับคิซารุนะ เนี่ยคือแบบมาแบบจัดเต็มจินเบมาแบบ ซีซ่าก็มา นี่ครับ แฮนค็อก นี่ชอปเปอร์นะ ลูฟี่เวอร์ชันที่ดูดีกว่านะครับโซโล่ คือแบบมาเยอะมากเลยนะ เนี่ย ดูครับ อย่างเจ๋งเลย โหตัวแบบเต็มจัดๆเลยนะครับ ก็คือตัวละครมาค่อนข้างครบนะอันนี้ตัวละครที่เรามีในทีมนะครับ แล้วรูปค้อนด้านซ้ายล่างล่ะคืออะไร อันนี้จะเป็น อาวุธ เหมือนเอามาย่อยใช่ไหม ประมาณนั้นอัปเกรดย่อยแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นร้านค้านะยังไม่เปิดนะครับเปิดที่ 2-10 นะ แล้วก็ฟังก์ชันด้านขวาบนตัวนี้ อ๋อนี่เป็นกาชานะครับด้านขวาบนนะ เรามีตั๋ว10ใบแล้วเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่า มันจะได้ผู้ใดนะครับนี่เปิดนี่ มีสีม่วงมา1ครับสีม่วงมา เฮ้ยมีระดับ SR มา คือมันได้ตัวละครที่เป็นตัวหลักมาผมว่ามันล็อกแน่เลย มันล็อกมาให้เราแน่เลย อันนี้เปิดฟรี1ครั้งนะครับ สีม่วงมาดิ มับเขาให้ ม่วงซับฟ้าเลยเดี๋ยวลองไปเล่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับปล่อยเขาไปก่อน เนี่ยมันชอบค้างนะในส่วนของตัวที่ผมใช้เล่นนะครับผม อ่ะกลับมาละแต่มันกลับมาแบบสโลว์หน่อย โอเค อ่ะกดเริ่มเล่นนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลงตัวละคร ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นดูนะครับกดสีแดงนะครับ ถ้าสังเกตไอ้2-1เมื่อกี้ เราต้องมีตัวละคร ตัวนี้นะครับที่เป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะใช่ไหม พอก่อนหน้านี้เราเอาตัวละครลงอ่ะไม่ต้องนะครับจริงเอาตัวไหนก็ได้นะครับ คือเมื่อกี้เราลงแล้วนะครับไอตัวละครอื่นๆมันไม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ลงแบบจัดเต็มกันไปเลย นี่ครับ สุดๆไปเลย โอเค เนี่ยมันก็ใส่ได้เมื่อกี้มันเหมือนมันโหลดไม่ทันนะครับค่าพลังต่อสู้เราโหดกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งกระตุกนะเพราะว่าตัวสเปค iPad ที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะครับผม มันเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ก็บุญแล้วนะ iPad ตั้งแต่ 2017 2018 นะครับผมเป็น iPad ตัวแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ใช่รุ่นโปรไม่ใช่ iPad Air ไม่ใช่แบบสเปคเทพอะไรนะครับนะ เนี่ยเราเข้ามาเล่นนะครับ 2-2 แล้วนะ คือเล่นแบบนี้ทำการปลดล็อกพวกด่านใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ทำการหาพวกทรัพยากรนะครับไปเปิดกาชาทำการอัปเกรดตัวละครนะครับเหมือนเกม RPG ทั่วไปนั่นแหละนะครับ เพียงแต่เกมนี้มาจากอนิเมะ One Piece นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็น่าจะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าลง App Store ได้นะ จัดไปครับ ดูครับนี่ครับ นี่อีกสักด่านสองด่านก็พอแล้วนะ นี่นี่ นี่ นี่ นี่โดนเข้าไปครับ ตูมเข้าไปครับ เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในเกมนี้ก็แสดงความเสียใจกับชาว Android ด้วยนะครับยังไม่มาเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ